And you'll find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay.
โอเคผมก็สวัสดีเข้าสู่ช่อง NUMNY CH นะครับผม วันนี้เราก็มากดแรงค์ สี่ วี สี่ กันนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม ไปเราเริ่มมาเลย ก็ซื้อ จี สิบแปด ไปนะครับผม เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับผม เรามี NUMNY CH ก็คือไม่ใช่สิครับ โทษครับผม เรามีช่องแฟกกี้ ซี เอส นะครับผม ช่องนี้สุดยอดครับผม อย่าลืมไปดูกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe มันเจ็บมากเลย
ใช่ใช่ไหม
ผมก็เจ็บอะ ยาก่อนนะครับผม
น้ำมึงไม่วิ่งมาล่ะไอ้เหี้ย กูวิ่งมาแล้วมึงไม่วิ่งอ่ะ โอ้ยตายเลยสัส
ซ้าย
โลโลโล
มาแล้ว
โล
ไปวะ ที่นี่ไม่ปลอดภัย มันอยู่ไหนครับผม เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเท้าเหมือนอยู่ในบ้าน นี่ไง แตกไปครับผม นี่นะครับผม นี่เราเราซื้อปืนเลยดีครับผม ผมว่าทอมสันดีกว่านะ อืม แล้วก็ซื้อ อืม หมวกดีกว่าครับ ยอดแล้วเพื่อน ไปครับผม ลุยต่อไม่รู้แล้วนะ ไป โอ้ยิงไม่โดน ยิงมันยิงไม่ถึงครับผม
ตะเลยตะเลยตะเลย
อืม อะไรวะ ดาวหนึ่งครับ ดาวหนึ่ง แตกไป แตกไปก่อนหนึ่ง โอเค ดาวครับ วิ วู้
เหลือ
โคตรนิ่มเลยครับผมตานี้ ผมเล่นปืนอะไรดีครับคุณผู้ชม ผมว่าผมซื้อเกาะดีกว่า แล้วก็ไอวอล ซองควงนะครับผม ก็เป็นปืนที่งัดหัวง่ายนะ แต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่อยากซื้อ
One shot ดี one shot น้ำต้อง one shot แล้ว
ไปครับ ไปครับผม ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไป ดันไปเลย เฮ้ย มันอยู่ไหนครับ
ทางนี้ทางนี้บานเลย ทางนี้สามตัวนั้นทางนี้สามตัว เอดับหนึ่งเอดับหนึ่งเอดับ
อุ๊ย อื้อหือ ลากไม่ติด ดันเลย อ้าว เจอซองควง ผมจะโชว์งัดหัวนะครับผม
เฮ้ยสวยน้ำจุดได้
แตก หัวแตกไปนะครับผม ตัวเมื่อกี้
น้ำจุดได้เพื่อน
ตัวเมื่อกี้ก็หัวแตกเลยนะครับผม โดนซองควงสั่งสอนไป
เอาดิ
อุ้ย อือหือ โอ้โห เกือบแตกครับ มันเกือบซ้ำผมหน่อย
เกือบไม่
ซ้ำไปเลย ไอ้ เอ้า ชนะเฉย โอ้โห ชนะเฉย อืม เปลี่ยน เอ็ม หกสิบ ดีกว่า มันลั่นช้า ผมว่ามันลั่นช้า เอา เอดับแล้วกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ทุกคนใจเย็นครับทุกคน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไป ก็ เอดับนะครับผม คิดว่าผมจะไหวป่ะครับ
โอ้โหไอ้ดับเป็นตี้เลย
ผมว่าผมไม่ไหวนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
พวกเก่ง
เฮ้ย เฮ้ย มันยิงผมได้ไงเนี่ย
ได้นะได้
เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อน
เสร็จแล้ววิ่งลงไป
ซ้ำเลย อ้าว
เจอแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันบังอาจ มันเหลือประมาณเอ้ย ดาว นี่อีกตัวหนึ่ง อ่ะอ้าว เอาแตกเลยครับผม
ฆ่าไป
งั้นก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ